เอ็ม เทค ชัดชัวร์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรายังอยู่กับเรื่องราวของผู้ชายที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลกนะคะนิค โวอิชิคค่ะโอ้โหชื่อเขาเนี่ยคือเห็นบอกว่าเป็นชาว
ชาวเขาเรียกว่าเป็นชาวเป็นเป็นออสเตรเลียนแต่ว่ามีเชื้อก็คือเชื้อสายเซอร์เบียนเซอร์เบีย
ออสเตรเลียน อ๋อชื่อก็เลยอาจจะยากอ่านยากนิดนึงถ้าจะต้องให้ตรงตัว
เข้าใจว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเปลี่ยนนามสกุลน่าจะดังกว่านี้
ถูกต้องค่ะ
อืม
<laughs> เอาเป็นว่าเข้าใจแล้วกันว่านิกคนที่ไม่ได้มีแขนมีขานะคะแต่คือทุกคนจะรู้จักเขาไม่ว่าจะผ่านคลิปทาง
อ่า
YouTube นะคะก็ดูตอนแรกก็น้ำตาซึมเหมือนกันนะ
อืม
เออแบบว่าดูตอนที่พี่เล่าเมื่อกี้จากข้อสามอะค่ะว่าเขาพยายามพยายามพยายามและพยายามในการที่จะลุกขึ้นยืนเหมือนอย่างคนทั่วไปอะไรเงี้ยก็เอ่อเรียก
อืม
ความรู้สึกบางอย่างออกมาได้
ก็ไปทุกที่ก็มีคนร้องไห้ประจำ
เออ ค่ะ และเห็นตอนแรกเนี่ยเขาจะไปแบบว่าพูดให้กับพวกนักเรียนนักศึกษาเป็นคนฟัง
แต่ ก็คือเขามองว่าจริงๆแล้วคือวัยเรียนเนี่ยเป็นวัยที่จำเป็นที่สุดในการที่จะต้องได้รับข้อมูลเชิงบวก
ค่ะ
เพราะว่าคือคนบางคนที่ว่าเติบโตมาแล้วก็คือเป็นเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรจะเป็นอ่ะ
อืม
เพราะว่ามีประสบการณ์เลวร้ายจากวัยเด็ก
อืม
เขาก็เป็นไง
ค่ะ
และเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยคือเขารู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่หรือเป็นภารกิจเขาที่เขาควรจะมีส่วนร่วมที่จะสามารถหล่อหลอมให้คนพวกนี้คือสามารถก้าวขึ้นมาแบบถูกต้องถูกทาง
โอ้น่ารักมากๆเลยนะคะกับสามข้อที่เราได้รู้จักไปค่ะไม่ว่าจะเป็นการพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะตัวเองมีนะคะอย่างที่เขาบอกว่าเอ้ยแม้ว่าร่างกายเขาจะไม่ครบสมบูรณ์นะคะแต่เขาก็พอใจในสิ่งที่เขามีนั่นแหละนะคะรวมถึงข้อสองในเรื่องของความกลัวจากประสบการณ์ฉีดวัคซีนนะคะความกลัวทำให้ต้องฉีดถึงสองครั้งเจ็บช้ำมากกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นเราต้องหาเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่เราจะข้ามผ่านความกลัวนั้นไปให้ได้คืออะไรนะคะรวมถึงข้อที่สาม
อืม อืม ใช่ ใช่
take action
แล้วก็ keep trying ก็ต้องพยายามต่อไป
อืม ลงมือทำแล้วก็พยายามพยายามพยายามต่อไปนะคะข้อที่สี่ค่ะ
ข้อที่สี่เขาบอกว่าคือ การมีศรัทธา
ค่ะ
จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้
อืม
ตอนนี้คือคนบางคนฟังแล้วศรัทธามันแปลว่าอะไรกิโลละกี่บาท
ค่ะ
เขาก็เขียนนะเพราะว่าเขาก็กังวลว่าคนทั่วไปเนี่ย
จะไม่เข้าใจ
ฟังว่าศรัทธาเนี่ยแสดงว่าต้องไปศรัทธาพระเจ้าใช่ไหมเออ
อ๋อหรือนึกถึงเพลงเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วคือนี่ก็ก็ทำเรื่องขององค์กรการกุศลที่เกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าอยู่เยอะแต่นิกบอกว่าจริงๆแล้วคือคุณอย่าไปมองแค่นั้นบางทีมันมองแค่นั้นมันก็จะ
ค่ะ ค่ะ
set limit ให้ตัวเองเองแหละ
อืม
ศรัทธาที่ว่าแปลว่าคือมีความเชื่อว่าสิ่งที่ยังไม่เกิดอ่ะ
ค่ะ
จะเกิดขึ้นในอนาคตนี่คือความศรัทธาของเขา
หมายถึงสิ่งที่เราจินตนาการไว้ตั้งเป้าหมายไว้
เออ
แล้วแล้วเราก็ต้องศรัทธามัน
เชื่อว่าอ่าเชื่อว่าเราสามารถทำได้แน่นอน
เออ
มันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นณตอนนี้แน่ๆ
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยมันมีโอกาสเกิดขึ้นในอนาคตแน่ๆถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะแสดงว่าคือคุณมีศรัทธา
อืม อืม อื
ตัวเขาเองเขาบอกว่าคือเขามีศรัทธาเขามีความเชื่ออยู่สามอย่างนิก
ม ค่ะ
อย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่าคือ เขามองว่าทุกอย่างในโลกนี้ที่ว่าจะ สามารถที่จะไปให้มันสำเร็จได้นะทางที่จะเดินเนี่ยมันมีมันมีทางเสมอและมีมากกว่าหนึ่งทาง นั่นคืออะไรก็ตามแต่นะเขาบอกว่าเนี่ยอย่างตัวเขา
อือฮึ
เขาบอกว่าคือมีคนบอกว่าตัวเขาเนี่ยคือไม่สามารถเล่นคอมพิวเตอร์ได้ ตัวนี้เล่นได้ไม่พอนะคือเล่นเก่งกว่าเราด้วยบางทีบางเรื่อง
ค่ะ
แต่งแต่งหนังสือไม่ได้โอ้โหแต่งหนังสือ bestseller ไม่รู้กี่เรื่อง
ค่ะ
หรืออย่างที่บอกก็คือเอาเรื่อง physical เรื่องกายภาพนะ ว่ายน้ำได้ไหมไอ้นี่มันเล่นกระดานโต้คลื่นเลยนะ
อืม <chuckles> ตีกอล์ฟงี้
มันตีกอล์ฟและที่สำคัญนะผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมทราบไหมว่าเขาตอนที่ว่าแต่งงานกับภรรยา
ค่ะ
ไปฮันนีมูนกัน ที่ชายหาด เอากล้องดีอะไรนะ D D D S L R
ได้สลา
มาตั้งไว้ตรงเนี้ย
ค่ะ
แล้วถ่ายรูปเมียได้
เหรอ <chuckles>
ใช้ใช้หัวถ่าย
เหรอๆ
ไม่รู้ว่าใช้ได้ยังไงแต่ว่า
อา
คือถ่ายออกมาแล้วสวยงามมาก
ค่ะ
ก็ทำได้หลายอย่างแล้วก็เขาบอกว่าความเชื่อข้อที่สองคือเขาบอกว่าในโลกนี้นะคือสิ่งที่คุณทำไม่มีความล้มเหลวในชีวิต
อืม ค่ะ
มันมีแค่ว่ามันมีความเขาเรียกโอกาสในการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติม
อืม
คิดคล้ายๆเอดิสันนะ
ค่ะ
อันที่สามก็คือเขาบอกว่า เขาไม่เชื่อว่าสิ่งที่เขาไม่สามารถทำได้ณตอนนี้ จะเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถทำได้เสมอไปหรือหรือทั้งชีวิต เขาสามารถที่จะก้าวข้ามแล้วก็สามารถทำได้แน่ๆในอนาคต
อันนี้คือเรื่องของแรงศรัทธาที่เขามีกับเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ในแต่ละเรื่อง
ของเขา เขาก็เลยบอกว่า เขาอะมีความคิดเรื่องหนึ่งตัวเขามองว่าตัวตัวเวลาเวลาเรียนนะมีวิชาหนึ่งที่เขาทำแล้วก็ชอบมากคือชอบด้วยแล้วก็เก่งมาก
ค่ะ อืม คือ
วิชาเลข
ค่ะ
วิชาเลขแล้วก็ <laughs> คือก็บอกว่าเนี่ยมันก็เป็นโจ๊กกันนะคือไม่มีมือเลย
ค่ะ
ก็เลยไม่มีนิ้วจะนับ
อา
อืมแต่คือคิดเลขเก่ง
<chuckles> อา
แล้วก็ด้วยความที่ว่ามุ่งมั่นตั้งใจบวกกับความศรัทธาที่มีนะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ นิกจบปริญญาสองใบ
อืม
ใบหนึ่งก็คือ financial planning การวางแผนการเงิน
ค่ะ ค่ะ
กับอีกใบหนึ่งก็คือนักบัญชี
อือฮึ
ไม่น่าเชื่อไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรนะแต่ว่าคือประเด็นคือ
ไม่น่าเชื่อ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าจบสองใบด้วยซ้ำอืม
ค่ะ อืม
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นเหตุผลว่าอยากจะให้ทุกคนน่ะ มองว่าสิ่งที่เราศรัทธาเนี่ยอย่าไปมองว่าคือเป็นแค่พระเจ้า
ค่ะ
คือมองว่านี่ไงสิ่งที่คุณอยากอยากจะทำเนี่ยคุณทำไม่ได้วิธีการเนี้ยมันไม่ได้หมายความว่าคือทำไม่ได้แล้วนะ มันจะมีหนึ่งหรือสองหรือสามหรือสี่อีกสี่ห้าวิธีที่ว่ามันสามารถที่จะเสาะหาได้ตลอดเวลามันอยู่ที่ว่าเรามีความศรัทธากับตัวเรามากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
อืมนั่นก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งบทที่ห้า เขาบอกว่า never give up
ค่ะ
ก็คืออย่ายอมแพ้
อย่ายอมแพ้
ถามว่าอะไรนิก เรารู้กันดีว่านิค วูอิชิชเนี่ยเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจแต่มีหลายหลายคนถามว่าเป็นได้ยังไง
ค่ะ
ผู้ชายคนนี้เพิ่งมาบอกความจริงครับว่าการที่เขาเป็นเนี่ยเขาเนี่ยตอนเด็กๆพอรู้เสร็จปุ๊บว่าตัวเองมีความฝันอยากเป็นนักพูด ก็เลยไม่รอช้าบอกไปบอกพ่อบอกแม่เลย อยากเป็นนักพูดตอนนั้นเป็นเด็กมัธยม
ค่ะ อืม
เป็นเด็ก high school แล้วพ่อแม่ฟังก็ไม่ได้ตอบรับแต่ปฏิเสธก็บอกว่าดีลูกก็คือพยายามไปไล่ล่าหาความฝัน ไปบอกน้องน้องขำขี้แตกขี้แตนเกือบตกเก้าอี้ เพราะว่าน้องบอกว่าเนี่ยคือจะไปพูดให้ใครฟัง แล้วใครมันจะฟังเออแล้วก็คือขำมากอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็คือแต่ด้วยความเป็นเป็นพี่เป็นน้องนะเขาก็หยอกล้อกัน
ค่ะ
ประเด็นคือนี่ก็บอกว่าเขาไม่รอช้าว่าจะให้ความฝันนี้รอไปตั้งเป็นต้องต้องจบมหาลัยก่อน
ค่ะ
เริ่มตอนนั้นเลย
ค่ะ
เปิดสมุดหน้าเหลือง
อืม
เช็คเลยว่าโรงเรียนใกล้บ้านที่สุดเนี่ย โรงเรียนอะไร
ค่ะ
โทรศัพท์ไปเสร็จปุ๊บ
อืม
สวัสดีครับ ผมชื่อนิก ผมไม่มีแขนไม่มีขา
ค่ะ
พอพูดเสร็จปุ๊บยังไม่ทันจบนะ
ค่ะ
คนบอกว่าเนี่ยคือคุณมั่วหรือเปล่า คุณไม่มีแขนไม่มีขาแล้วคุณโทรมาได้ไงหลอกแล้ววางหู
ค่ะ อือฮึ
อันนี้หนึ่งสายผ่านไปนิกบอกว่าตื่นตะลึงมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ค่ะ
พูดไปยังไม่ถึงห้าวินาที มันวางหูไปแล้ว เขาก็เลยบอกอ่ะโทรไปอีกที่หนึ่งคราวนี้คือโทรไปเสร็จปุ๊บเขาบอกเจอคล้ายๆกัน
ค่ะ
มีคนฟังปุ๊บแล้วบอกว่าเนี่ยไม่รู้หลอกหรือเปล่าแล้วเป็นใครอะไรเงี้ย
อืม ไม่น่าเชื่อ ใช
แล้วคือด้วยการที่ว่าเขาพูดใช่ไหมเขาก็บอกว่าพอเขาพูดไปสักพักเนี่ยเขาเริ่มเห็นแล้วว่าโอ้ที่พูดพูดมาเนี่ยมันต้องปรับคำพูด
่ ค่ะ
ถ้าไปบอกว่าเนี่ยสวัสดีครับผมชื่อนิกผมไม่มีแขนไม่มีขาส่วนใหญ่นะมันวางหูทุกรายเพราะว่าคือคิดไงว่าไม่มีแขนแล้วมึงโทรมาได้ยังไง
ค่ะ <chuckles> เขาช่างไม่มีจินตนาการนะคะ
เออ แต่คราวนี้คือนิกโทรไปสักพักโทรโทรโทรไปห้าสิบสองโรงเรียน
<chuckles> ค่ะ
ปฏิเสธหมด
อืม
โรงเรียนที่ห้าสิบสามเขาบอกว่าตอนนั้นคืออารมณ์ผิดหวังไม่ค่อยมีแล้ว
ค่ะ
คือมันมีแค่อารมณ์แค่ว่าอีกกี่โรงเรียนมันจะยับมันจะรับ
อืม
พอพอห้าสิบสามปุ๊บเริ่มพูดนิ่งขึ้นสวัสดีครับผมชื่อนิกผมมั่นใจว่าผมเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปแชร์ประสบการณ์โดยตรงของผมเนี่ยให้กับนักเรียนที่นั่นได้
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วคือผมเนี่ยเป็นคนพิการอ่าไม่ใช่ไม่มีขาเป็นคนพิการ
ค่ะ อือฮึ
พอพูดเสร็จปุ๊บนิกบอกว่าตอนนั้นคือไม่มีความหวังนะ
ค่ะ
ไอ้โรงเรียนนั้นบอกว่าเนี่ยมาเลยแล้วเดี๋ยวจะจัดเวลาให้
ค่ะ
เสร็จแล้วก็คือจะให้ค่าค่ามาเลยนะ
ค่ะ
ห้าสิบเหรียญ
ค่ะ
นิกก็ดีใจมากแล้วก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ยอมแพ้สักอย่างมันต้องมีสักที่แหละที่มันยอมรับเราเขาก็เลยสร้างแรงบันดาลใจตรงเนี้ยเป็น
ค่ะ
chapter ที่ห้าบอกว่าเนี่ยคืออย่ายอมแพ้ก็คือต่อเนื่องมาถึงที่ chapter ที่หกเขาบอกว่าคือต้องเรียนรู้จากสิ่งที่ล้มเหลว
ค่ะ
ตรงไหนเขาบอกว่าอ่ะพอพอไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมกำลังจะไปพอพอรู้แผนที่ไอ้โรงเรียนนี้ก็ไปให้ทางน้องชายจ้างน้องชายบอกเอาห้าสิบเหรียญนะน้องชายช่วยส่งเขาหน่อย
พาไปหน่อย
พาไปหน่อย
อืม
และปรากฏว่าน้องชายมาดูในแผนที่
ค่ะ
ตกใจเพราะว่าอะไรถ้าเกิดจะขับรถไปเนี่ยใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่ง
อืม
เพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้ตอนที่เขาโทรใช่ไหม
ค่ะ
เลือกโทรโรงเรียนใกล้บ้าน
ค่ะ
พอมันไม่รับก็โทรโรงเรียน
ก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆ
กว้างขึ้นกว้างขึ้นไกลไกลไปเรื่อยนี่คือไกลไปเลยเป็นหลายร้อยกิโลคราวนี้
อืม ค่ะ
คราวนี้ก็กลายเป็นว่าโหไกลมากนี่ก็เริ่มใจเสียแล้ว
อืม
พอขณะที่ไปปุ๊บน้องชายก็ถาม เนี่ยจะไปพูดเนี่ยพูดให้ใครฟัง
อะฮะไม่รู้
บอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แล้วพูดพูดกี่คนไม่รู้แล้วโรงเรียนนี่คือเป็นยังไงก่อนหน้านี้ไม่รู้
ค่ะ
เริ่มใจเสีย
อืม
น้องก็แบบน้องก็แบบว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันพอไปถึงโรงเรียนเสร็จปุ๊บ คนที่นั่งฟังกลุ่มแรก ที่เข้ามานะ
ค่ะ
สิบคน
อืม
อืมสิบคนแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเด็กอะไร <laughs> เด็ก มีเด็กอนุบาล
ว่าง อ๋อ
เด็กอนุบาลแบบไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่เออแล้วก็แต่ก็จะมีบางส่วนที่เข้าใจแล้วก็จะมีครูมานั่งแต่รวมทั้งหมดเนี่ยคือมีแค่สิบคน
เหรอ ค่ะ อืม
อันนี้ก็แบบว่าโอ้โหคือรู้สึก โอ้โหมีแค่นี้เองเหรอเสร็จแล้วก็คือพอพอพูดไปสักพักใช่ไหมก็ก็คือคิดว่าก็มาแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่
ค่ะ
พอพูดเสร็จปุ๊บ ก็ปรากฏว่ากลับรถมาก็คือขับมาก็สองชั่วโมงครึ่งกลับมาถึงบ้านเสร็จปุ๊บรีบขึ้นไปข้างบนไปนอนร้องไห้ บอกว่าเหมือนกับเป็นผู้แพ้
อาๆ
เพราะว่าอะไรอุตส่าห์แต่งตัวไปตั้งไกลสองชั่วโมงครึ่งไปกลับห้าชั่วโมงไปพูดให้คนสิบคนฟัง
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยโอ้โหเนี่ยถ้าเกิดเขานะ รอบคอบกว่านี้
ค่ะ
วางแผนมากกว่านี้เขาคงไม่ได้พูดไกลขนาดนี้และไม่พูดแค่สิบคนฟังแล้วจะรู้ได้ว่าคือกลุ่มพูดเนี่ยใครบ้าง
อืม อือฮึ
แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าหลังจากที่ เขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้ประมาณสักสองสามวัน
ค่ะ
มีโทรศัพท์ดังขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่า
อะฮะ
โทรศัพท์พวกนี้คือเป็นโทรศัพท์ที่มาจากโรงเรียนนั่นแหละที่ว่าไปพูดมาแล้วบอกว่าโอ้โหที่พูดมาเนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจมากเลย
ค่ะ
อยากจะเชิญไปอีกโรงเรียนหนึ่ง
ค่ะ
ตรงนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเขาบอกว่าเนี่ยไปพูดนะจริงๆแล้วคือดูเหมือนล้มเหลวเลยนะแต่ไม่น่าเชื่อว่าในสิบคนน่ะมันก็ยังมีคนสองคนที่ฟังแล้วมันอินสุดๆเลย
ค่ะ อืมๆๆ
แล้วก็คือไปบอกต่อ
อืม
พอบอกต่อเสร็จปุ๊บตั้งแต่นั้นมาก็คือพูดไม่หยุดเดินสายพูดทั่วออสเตรเลีย
อืม จากสิ่งที่เล่ามาเนี่ยเรียนรู้จากความผิดพลาดสำหรับบทนี้ก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าคือหลายสิ่งหลายอย่างเขาไม่ได้เตรียมตัวและคือเป็นงานแรกเลยนะคะแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยได้รับการตอบรับเรียกได้ว่าดีมากนะถ้าเทียบจากกลุ่มเป้าหมายแค่แบบว่าประมาณสิบคนแล้วแบบเป็นเด็กๆด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็มีคนโทรกลับมาแล้วก็มีงานสานต่อสานต่อไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ได้ก้าวไปถึงฝันของการเป็นนักพูดของเขาอย่างเต็มตัว
อืม ใช่ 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 ก็จะมาสืบเนื่องจากข้อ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 หกพอหลังจากพูดมาเยอะๆใช่ไหม
ค่ะ
ก็เริ่มมาตระหนักอีกข้อหนึ่งก็คือข้อเจ็ดก็บอกว่าเป็น power of love
ค่ะ
พลังของความรัก
อืม
ถามว่าเพราะอะไรเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยนะได้ลง Guinness Book ได้กอดคนมากที่สุด เมื่อปี สองพันสิบ เนี่ยได้กอดคน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คนภายในเวลา หกสิบ นาทีนี่
โอ้
ประเด็นนะที่เขาพูดคือเราฟังปุ๊บไม่ได้แปลกใช่ไหมประเด็นคือเขาไม่มีแขนที่จะกอดคน
ค่ะ เออ
เขาบอกว่านี่ไงไม่น่าเชื่อว่าผมเป็นคนที่ไม่มีแขนแต่ผมสามารถได้กอดคนมากที่สุดในโลก สถิติโลก
ค่ะ
เออนั่นคือเขาบอกว่าเนี่ยคือตัวเขามองแล้วว่าแล้วมองย้อนกลับไปนะเขาบอกว่าสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องของว่าเพื่อนไม่เล่นด้วยเพื่อนล้อเพื่อนอะไรเนี่ยมาถามแม่แม่บอกว่าเนี่ยคือแล้วเคยไปเสนอตัวอยากจะเล่นกับเขาไหม
ค่ะ อืม
หรือว่ารอให้เขาเรียก
นะคะอืม
เออก็บอกว่าเนี่ยคือรอเขาเรียกตลอดเวลา
ค่ะ
บอกว่านี่เอาใหม่ลูกลูกไปแนะนำตัวว่าลูกเป็นใครอยากจะเล่นอะไรกับเขา
ค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากที่เข้าไปเสนอตัวปุ๊บนะโอ้โหกลายเป็นขวัญใจเพื่อนๆเลย
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยคือณตอนนั้นรู้เลยว่าโอกาสมันอยู่ตรงนั้นน่ะอย่าให้มันมา
อา
ไปหาโอกาส
อือฮึ
สุดท้ายก็มาจบข้อที่แปด
ค่ะ
เขาบอกว่าคือคุณอย่าไปรอปาฏิหาริย์
อืม
จงเป็นปาฏิหาริย์ซะเอง
อือฮึ
หมายความว่าอะไรมีอยู่ปีหนึ่งเดินทางเดินสายรอบโลกแล้วไปจบที่แคลิฟอร์เนีย
ค่ะ
แคลิฟอร์เนียเสร็จปุ๊บเนี่ยขณะที่ว่าพูดไปปุ๊บมีผู้ชายคนหนึ่งเรียกตะโกนเรียกเขาแล้วก็ยกลูกยกลูกชายเขาขึ้นมา
อืม
ปรากฏว่านิกตกใจมากคือลูกชายคนนั้นน่ะเป็นเหมือนเขาเลยคือไม่มีแขนไม่มีขา
ค่ะ
เขาก็เลยขอให้ผู้ชายผู้เป็นพ่อนะอุ้มลูกมาที่หน้าเวที
ค่ะ
แล้วก็คือเขาก็เลยบอกว่านี่เขาดีใจมากที่ว่าเด็กคนนี้มายืนตรงนี้เพราะว่าอะไร
อืม
เขามีโอกาสสอนอะไรบางอย่างกับเด็กคนนี้เช่นวิธีการลุกขึ้นยืนเวลาล้มไปอะไรเงี้ยแล้วก็คนปรากฏว่าพอเห็นสองคนเนี่ยสอนกันก็กลายเป็นว่าโอ้โหคือน้ำตาไหลพรากกันก็ซึ้งกันนะแต่ประเด็นคือนี่บอกว่าเนี่ยคุณเห็นไหมเด็กคนนี้ถ้าเกิดว่าผมไม่ทำอะไรนะเขาก็จะอยู่แบบธรรมดาแล้วก็จะรอปาฏิหาริย์ว่าจะมีใครมาช่วยให้เขาเนี่ยมีแขนมีขาแต่วันนี้ผมจะเป็นปาฏิหาริย์ให้เขาคือผมจะสอนให้เขาอยู่ได้ด้วยวิธีการก็คือว่าเหมือนกับที่ว่าเขาเคยอยู่ปกติแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าคือสามารถที่จะอะไรเรียนรู้วิธีการกินการเดินการเล่นการอะไรหลายอย่างแล้วก็บอกนี่แหละคือเป็นเหตุผลที่ว่าพอเขาทำไปเนี่ยเขาจะได้เขาจะมีอะไรมีเขาได้ให้แรงบันดาลใจกับคนดูแต่สุดท้ายเนี่ยคนดูก็ให้แรงบันดาลใจกับเขาในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรจะบ่มเพาะเรื่องของความคิดแล้วก็ถ่ายทอดมาเป็นคำพูดตัวอักษรต่อๆไป
จากแง่คิดที่เราได้นะคะ พี่แชร์ก็ได้สรุปมาให้เราเห็นภาพได้ชัดเจน แต่ถ้าใครอยากจะไปซื้อหนังสือมาอ่าน ตอนนี้ยังเป็นภาคภาษาอังกฤษอยู่นะคะแต่ก็เป็นหนังสือภาพค่ะ
อืม ใช่
ที่อาจจะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น รวมถึงสามารถที่จะติดตามเรื่องราวของเขาผ่านทาง YouTube นะคะ หรือว่าเว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ผู้ชายคนนี้มหัศจรรย์จริงๆค่ะ กับแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้น Satanswer วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ